โอเคนะครับ ขอเชิญพบกับลูฟี่นะครับในอีก มัลติเวิร์ส นะครับลูฟี่ภาคนี้แขนสั้นไปหน่อยนะครับ ได้แค่นี้แหละ นะโอเค เริ่มจาก skill ของ Mr. Fantastic นะครับ skill ตีธรรมดานะครับค่อนข้างไกลพอสมควร นะครับ แล้วก็ คุณสามารถที่จะไม่ต้องเล็ง นะครับ มันก็จะโดนได้ ในบาง hit ผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่ hitbox หรืออะไรแต่ เห็นปะผมไม่ค่อยได้เล็งตัวมันเท่าไหร่นะ เห็นปะ ผมแค่เล็งแล้วผมก็ลากเมาส์ มันโดน นะครับ ได้เฉย แล้วก็ค่อนข้างแรงเลยนะ นี่ดูเห็นปะ ไม่ได้เบานะคุณ แรงนะ นี่ก็เป็น skill ปกตินะครับ ต่อไปนะครับ มาดูที่ skill กันบ้างนะครับ skill แรกเลยคลิกขวานะครับ นี่ ปึ๊บ นะครับ เป็นการจับประคบกันนะครับ กดคลิกขวาไปที่ศัตรูตัวหนึ่ง แล้วกดคลิกซ้ายไปที่ศัตรูอีกตัวหนึ่ง นะครับ มันจะเป็นการ ดึงเข้าหากันแค่นั้น เสียดายนะไม่มี stun อุ๊ย เดี๋ยวก่อน มันไม่มี stun ฮะ เสียดายนะครับ ซึ่งมันสามารถทำอีกได้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือคุณสามารถคลิกขวา แล้วก็คลิกซ้ายในตัวเดียวกัน นะครับ มันจะเป็นการดึงศัตรูเข้ามาหา นะครับสำหรับเอาไว้ดึงแท้งหลบออกจากมุมหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถทำได้นะครับ skill ต่อไปนะครับ skill Shift นะครับ เป็นการ กัน damage นะครับ และยังสะท้อน damage ได้ด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันกันได้ทุกอย่างหรือเปล่า แต่เท่าที่เล่นมาประมาณ 2-3 ตา ก็ค่อนข้างกันได้เกือบทุกอย่างอยู่นะ เนี่ยเห็นปะเราก็อย่างนี้เลย เป็นแบบ ลูฟี่อะ ลูฟี่เวอร์ชันแบบเป่าลมเข้านิ้วโป้งอะ นะ <laughs> ครับ เอาไว้กัน damage ได้ค่อนข้างดีเลย นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่มี skill เอาไว้หนี หรือเอาไว้อะไรนะ mobility มันต่ำนะครับ การที่แบบเหมือนเรากางโล่แล้วเราเดินได้เหมือนแท้งเลย feel ประมาณนั้น นะครับ ต่อไปนะครับ skill E นะครับ skill E เนี่ยเป็นการเขาเรียกว่ายืมหลังเพื่อน นะครับ skill ยืมหลังเพื่อนนะครับ เราสามารถกด E ที่หลังเพื่อนได้ นะครับ skill นี้ทำอะไร skill นี้มันเอาไว้เติมเกราะ นะครับให้เรา นะครับ หรือเราจะสามารถทำใส่ศัตรูก็ได้ นะครับ อย่างเช่นศัตรูมันอยู่ไกลไป เราดึงศัตรู เอ้ยเราดึงตัวเราเข้าหาศัตรู นะครับ อย่างนี้ โอเคนะครับ อันนี้คือ skill E ส่วน Passive Skill นะครับของตัวนี้นะครับ ลูฟี่ในอีก Multiverse นะครับ ก็คือเวลาเราตีปกตินะครับ คุณเห็นหลอดด้านล่างปะ ที่มันค่อยๆลดนั่นแหละ เวลาเราตีปกตินะครับ หลอด มันจะเพิ่มทีละ5เห็นปะ ลองคำนวณดูนะ มันเพิ่มทีละ5ถ้าเราตีโดนศัตรู นะครับ แล้วก็ถ้าเรากด skill E มันจะเพิ่มทีละ30เห็นปะ แล้วพอเราครบ100เมื่อไหร่นะ ผมบอกเลย นี่ฮะ พี่แกจะกลายเป็นเวอร์ชันกล้ามใหญ่ พี่แกจะไปเข้าฟิตเนสมานะครับ จากไหนก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งเวอร์ชันกล้ามใหญ่นี้ ค่อนข้างจะถึกพอสมควรนะครับ คุณดูเลือดมันดิ เห็นปะจากเลือดมันเด้งมา600เด้งมา600 700อ่ะแบบอยู่ได้นะครับ มีเวลา cooldown ด้วย อยู่ได้ประมาณ 3-4 วินะครับ ก็หมดแล้วนะครับ เวลาเล่นก็ลองบริหารไอ้หลอดข้างล่างนี้ดีๆนะครับ สมมุติจังหวะที่เรายังไม่เข้านะครับ เราก็แค่แบบไล่เก็บหลอดไปนะครับ แล้วจังหวะไหนเราจะเข้าเนี่ยเราก็แค่อย่างนี้ แล้วเราก็ไปล้วง sup หรืออะไรเงี้ย หันมาตบฝั่งนี้ต่ออะไรอย่างงี้แค่นี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้คร่าวๆนะครับ จะออกมาก็ถอยแล้วก็กดโล่ออกมานะครับดูด damage ได้ระยะหนึ่งนะครับ หมดแล้วนะครับ แล้วก็ ulti นะครับ ulti เนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ละมั้ง <laughs> อาจจะยังใช้ไม่เป็นเท่าไหร่นะครับ แต่ผมรู้สึกว่า damage มันเบาไปนะครับ ulti นะ เวลากดใช้ปุ๊บมันจะเป็นนี่วงกว้างๆนะครับ แล้วก็ทุบไปนะครับ ซึ่งมันจะทุบ ถ้าทุบโดนทุกฮิตนะ มันจะได้ประมาณ 6 รอบนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าพอ damage มันเบาอะฮะ sup มัน heal ทัน damage มันเบาอะดูดิ มันต้องทุบเท่าไหร่ถึงจะตายดูนะ 2 3เอาตัวกลางเนี่ย4 ทีฮะ 4 ทีนี่ค่อนข้างนานนะนอกจากจะแบบว่ามันอยู่เป็น AOE แล้วเราอยากละลาย damage อะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ damage น้อยอยู่ดีนะครับ แล้วตอนที่เราอยู่กลางอากาศเนี่ยศัตรูก็สามารถยิงเราได้อยู่ดีนะครับแม่ดูนะครับแล้วบางทีมันแบบมัน high ground นะ แล้วมันแบบบังคับทิศทางไม่ได้ด้วยนะครับ นอกจากศัตรูจะงงเองแล้วนะฮะ ตัวเราก็งงไปด้วยนะฮะนะครับ skill คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวลองไปเล่นให้ดูสักรอบหนึ่งแล้วกัน มาโอ้ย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 ดีไมต่อเฮ้ยโอ้โหโหโหป้อมปืน ป้อมปืน รอป้อมปืนหมดซิวรอป้อมปืนหมด โอเคนะครับ ตัวนี้เนี่ยเล่นผมว่าเล่นกับแทงค่อนข้างดีนะอุ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมใครอยู่ข้างหลังปะโอเคนะ70เห็นปะ70ปุ๊บเราก็กลายร่างแล้วก็ไล่ตบ ง่ายมาก นะครับ นี่เราก็ มันก็ยิงไม่เข้าแล้วเห็นปะเนี่ย ใครอยู่ข้างบน มันโดดไปหาได้ไหมข้างบนอะ วายเพียนติเห็นปะ แรงเหมือนกันนะไอ้มือเนี่ย พยายามเล็งเล็งแล้วก็เอาจุดแบบว่ามันไม่จำเป็นต้องเล็งโดน นะครับเราเล็งแบบข้างๆแล้วก็ทำมือจู้ๆอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้หมายถึงขนาดนี้นะเอาแค่แบบ เล็งไม่โดนแต่ลากเป้าให้มันตรงศัตรูมันก็มี damage แล้วนะฮะ ว้าว นี่ เลี้ยงเกตไว้นะครับ เลี้ยงเกตไว้ นะครับนี่แล้วมาต่อยกันมาเดี๋ เลือดเหลือแค่นั้นน้อง นี่ง่ายมาก อยู่ใกล้แทงแล้วก็ใกล้ sup ไว้เวลา sup โดนล้วงเนี่ย เราก็แค่หันไปช่วย sup ฮะแล้วพอตัวเราหนาเนี่ยมันก็จะไม่กล้าเข้าแล้ว นะครับ เสียงอะไรมันเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย เอาแล้วก็วางกันไว้ โอ้ยใจเย็น โอ้ยอะไรอะอะไรอะไรเดี๋ยวก่อน อ๋อมันเปิดอันติ เดี๋ยว ขอโอกาสขอโอกาส อ้าว แรงนะเว้ย มันแคนเซิลนะเนี่ยว่าร้อยเดินใส่เลยแต่ว่าเหมือนเพื่อนเราจะน้อยนะ เพื่อนเราจะน้อยเปล่าวะ เอามีกู๊ดอยู่นี่ว่า ลองใช้ตีดูดิเอา เนี่ยอันติมันเบามากเลยผมว่าอันติมันค่อนข้างเปล่าประโยชน์มากเลย <laughs> อันติมันเปล่าประโยชน์เนี่ยผมตายแล้วเนี่ย อันติมันเปล่าประโยชน์มากเลย ดิ ซับมันฮิวทันนะเกมนี้ซับมันฮิวแรงเว้ย แล้ว stun ในเกมนี้ก็ค่อนข้างแบบ ตันกันแบบ skill ไม่ค่อยมี skill ตันหมู่เนาะแต่จะเป็นเหมือน strength อย่างเงี้ยแล้วเราก็ โดดทุบได้ประมาณ2ทีฮะ นี่ ด็อกเตอร์ โหด็อกเตอร์แม่งเลือดเต็มเลยสัตว์เต็ม ด็อกเตอร์เราค่อยๆคุยกันดีกว่า โอ้ยชิบหายแล้ว ตายผมตายผมตายเรียบร้อย ไป แล้วรอดเฉย เฮ้ย โอ้โหมันอันนั้นพอดี มานี่ต่อยกันดีกว่าเพื่อน ในฐานะที่เราเป็นนักกล้ามด้วยกัน นะครับโอ้โหโอ้โห นี่เอาไปครึ่งหลอด รอแทงแป๊บนึง หายไปไหนแล้ววะโอ้โอ้แรงแรงแรง
A nice deep freeze.
โอ้ยสวยมากอันตีสวย ผมต้องไปเอาซับแล้วอันนึง บักกี้ก็ได้วะ แบบไล่ทุบไปโอ้ แรงนะเว้ยดู เติม damage ให้เพื่อนก็ได้นะ ใครวิ่งอยู่ข้างบนหัวเนี่ยช่างมันแล้วกัน <laughs> รถไม่ได้ดันเลย เฮ้ยนี่ใครอ่ะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เอาบ้างดิอยากโดดบ้างอ่ะ โอ้ย หมดแล้ว นี่ไง โธ่ โธ่เอ้ย บอกแล้วให้ดูลูฟี่มาบ้างจะได้หัดใช้แขน อุ้ย เชี่ยแทงตายต่อหน้าต่อตา เฮ้ย
A nice deep freeze.
ไอ้ชาย แกไม่รอดแน่ มาคนเดียวอย่างนี้ก็
Turn around, quick. I can be reckless now.
เดี๋ยวไปนึงนะผมขอมองเพื่อนก่อนเพื่อนผมมองอยู่นู่นหมดแล้ว ผมช่วยซับแล้วกัน ซับมันเดี๋ยวซับตาย ตุ้มแรงเห็นปะแรง โอ้ยมันโอ้โหลืมเห็นว่ามันอันติ เสียงอันติเกมนี้มันฟังยากมากเลยมันไม่ค่อยเป็นอันนั้นเท่าไหร่แต่ Punisher ก็โอเคแหละ น่าจะลืมฟัง
Us against the world! They'll have to keep fighting until we have a winner. Disappear!
เอา อันติใคร อันติใคร อันติมัน ผมไม่สามารถแล้วว่ะ ผมน่าจะได้แค่นี้แหละ
The current score is
อุ้ยนานเหมือนกันนะเนี่ย
1-0.
And our alliance will be over far sooner than you anticipated.
คุยอะไรกันเนี่ยฮะ เพราะฟังไม่รู้เรื่อง
Battle starts in 5, 4, 3, 2, 1. You have to stop them from securing the mission area.
อยู่ข้างบนเหนือ
Doom has been brought to heel.
I will choose Asgard.
จะมีคนเข้าแถวนี้โอ้โห
Fine, don't mind me.
ตึกถล่มเอากันพังเละเทะไปหมด ทำไมเมื่อกี้เหมือนผมเห็นคนวะ
I found one of our critics.
Feeling fantastic.
เฮ้ยไอ้หนูเอาไอ้หนูตายไปแล้ว เฮ้ยผิดแต่ว่า โอ้ไม่โดน โอ้กูดกรรมกรใจเย็น
A nice deep
กูดมันจะตายห่าแล้ว
This should keep us safe.
ผมขอ
That turret is
อุ้ยดึงไม่โดน
even for you, Frank.
ผมบังทางเลยแล้วกันอ่ะ โอ้ยมัน โอ้ยต่อยไม่โดน โอ้ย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 โดนกระชากบัง damage ให้เพื่อนนะ นี่เห็นปะ ก็พอจะมีประโยชน์อยู่นะ แต่ว่าตายว่ะ
What a relief.
นัวเกิน
I'm more resilient than you think.
แต่ผม เล่นตัวนี้ใหม่ๆผมไม่ค่อยชอบกดคลิกขวาเลยฮะ มันเป็นโรคอะไรสักอย่าง
It's okay. Admit it. You need me.
รู้สึกว่าคลิกขวามันเบาอะแต่ว่าถ้าเอาไว้ดึงศัตรูเข้ามาหาเนี่ยน่าจะ ไหนวะลองสักตัวไหม
What a relief.
เนี่ยมันใช้ยากอยู่นะ <laughs> มันใช้ยากอยู่นะ มาอะไรกันตรงนี้เนี่ย ลงไป ขอลองหน่อย เก็บอันติ อันติมันเบามากเลย อ้าวได้เฉย อ้ว ได้ตัวเดียวเลย เพื่อนหายไปไหนหมด ค่อนข้างเล่นยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี้ยเพราะว่า
I'm not ready to give up yet.
DPS บางตัว damage มันค่อนข้าง OP ไปหน่อยแล้วตัวนี้มันเหมือนมัน มาสายสมดุลเลยฮะ
Us against the world! Only 60 seconds left.
โอ้ยแต่แทงเราก็เอาเรื่อง เฮ้ยดักเปล่า อุ้ย กลาง ขอดึงหน่อย นะครับดึงไหลแล้วได้เกาะ
Thanks for the shield.
นี่ครับโอ้ยแทงตานี้โซนดีมากเลยนะ
Down to 30 seconds. Disappear!
อุ๊ยไม่ทัน บัง damage ให้เพื่อนนะครับ
This should keep us safe.
ต่อยมั่วหมด อะไรเป็นอะไรไม่รู้แล้ว
We have final 10 seconds.
โอ้ยต่อยติดเหล็กโอเค
Chance.
สวย เฮ้ย อันแน่
Go, girl.
ยินเสียงนะเว้ย
Final score,
นะครับ
1-2-0.
ประมาณนี้เลยกันไม่ว่าจะมาโชว์แต่ก็ ไม่ค่อยได้อะไรเลย <laughs> มันเหมือนเป็นตัว DPS ที่ค่อนข้างสมดุลอะแล้วแต่ละตัวแม่งมีแต่แบบว่า mobility อะ เยอะๆ damage เยอะๆล้นๆกันทั้งนั้นเลย แต่ตัวมันบางนะแต่เรา ก็คงเป็น DPS ตัวที่น่าจะสนุกดี นะฮะ